ก็อะไรจะเกิด มันก็แล้วแต่บุญวาสนา คือแม่จะไม่เลือก และไม่เรียก กรรมมาเพื่อชดใช้ เราจะอยู่ ด้วยกุศล สุดแท้แต่บุญจะนำพา แล้วพอถึงเวลาจริงๆมันกลับกลายเป็น เรายินดีพอใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านั้นที่เราเห็นเนี่ยใจเราหวั่นไหวใจเราไม่พร้อม แต่ แม่เลือกที่จะให้ทุกอย่างแล้วแต่ บุญนำพาวาสนา ส่งผล มันก็เลยทำให้ อะไรอะไรที่คิดว่ามันจะไม่ดีมันก็กลับดี